สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GartoonNew ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกวิเคราะห์ พลังและความสามารถทั้งหมดของอิซากิ โยอิจิ ตัวเอกของเรื่อง Blue Lock ซึ่งเป็นหนึ่งตัวละครที่มีพัฒนาการมากที่สุดในซีซั่นฟุตบอลนี้ เรามาดูกันครับว่าเขามีความสามารถอะไรบ้าง ที่ทำให้เขานั้นโดดเด่นในสนามฟุตบอล และทำไมถึงทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสเป็นกองหน้าที่เก่งที่สุดของโลก
俺のストロングポイントは空間認識、オフザボール、ダイレクトシュート。このみっつで戦い抜くしかない。
การอ่านเกม เริ่มจากความสามารถที่เป็นเหมือนเครื่องหมายการค้าของอิซากิ การรับรู้เชิงพื้นที่ ความสามารถในการอ่านเกม Spatial Awareness ความสามารถในการเข้าใจและรับรู้ตำแหน่งของตนเองและวัตถุต่างๆรอบตัวแบบสามมิติ และความสัมพันธ์ระหว่างกัน ซึ่งช่วยให้การเคลื่อนไหว การวางแผนเส้นทาง และการทำงานประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา เช่น การจับ การขยับ หรือการหลบหลีกสิ่งกีดขวาง นั่นคือการอ่านเกม ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้อิซากินั้นแตกต่างจากนักเตะทั่วไป เขามีความสามารถพิเศษในการมองเห็นโอกาสและช่องว่างในสนาม ไม่เพียงแค่มองเห็นตำแหน่งของตนเอง แต่ยังมองเห็นถึงตำแหน่งของเพื่อนร่วมทีมและคู่แข่งได้อย่างชัดเจน ยกตัวอย่างหนึ่งแมตช์ที่ชัดเจนในซีรีส์เรื่องนี้คือแมตช์ที่เขาเผชิญหน้ากับทีมญี่ปุ่น ยู ยี่สิบ อิซากินั้นสามารถอ่านการเคลื่อนไหวของคู่แข่ง และสร้างโอกาสให้กับทีมในการทำประตูในจุดที่มีความเป็นไปไม่ได้ ความสามารถนี้ไม่เพียงทำให้เขานั้นเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูง แต่ยังมีความเป็นผู้นำและสามารถสร้างโอกาสให้กับทีมได้อีกด้วย
相性最悪。いや、待て。これが俺の付け入るピースか。
Meta Vision การวิเคราะห์จุดอ่อนของคู่แข่ง อีกหนึ่งความสามารถที่น่าสนใจคือ Meta Vision ซึ่งเป็นการที่อิซากิสามารถมองเห็นจุดอ่อนและการเคลื่อนไหวของคู่แข่งได้อย่างแม่นยำ ความสามารถนี้คล้ายคลึงกับการใช้สัญชาตญาณในการคาดเดาสิ่งที่คู่แข่งกำลังจะทำ อิซากิสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ และใช้จุดอ่อนของคู่แข่งเพื่อประโยชน์ของตนเอง สิ่งนี้ทำให้เขานั้นสามารถวางแผนในขณะที่กำลังแข่งขันกำลังดำเนินอยู่ ทำให้เขาสามารถสร้างการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว และสร้างโอกาสในการทำประตูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างเช่น การแข่งขันที่เขานั้นต้องเจอกับผู้เล่นที่มีทักษะสูงกว่า เขาใช้ความสามารถนี้ในการหลบหลีกการป้องกันและทำประตูในช่วงเวลาที่สำคัญ Meta Vision เป็นแนวคิดที่ถูกนำเสนอใน Blue Lock ซึ่งหมายถึงการมองเห็นเชิงภาพรวมของสนามฟุตบอลในรูปแบบที่เหนือกว่าปกติ มันเป็นการรับรู้เชิงพื้นที่ขั้นสูงที่ช่วยให้ผู้เล่นสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของทุกสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นคนอื่นๆ ตำแหน่งของลูกบอล หรือแม้แต่แนวโน้มของการเคลื่อนไหวในอนาคตของคู่แข่ง โดยทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในชั่วพริบตา ในเรื่อง Blue Lock แนวคิดนี้ถูกนำเสนอในลักษณะที่คล้ายกับสัญชาตญาณหรือการมองเห็นเชิงกลยุทธ์ ซึ่งทำให้ผู้เล่นที่มี Meta Vision สามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำ ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนหรือคับขัน โดยการอ่านเกมและหาช่องทางในการทำประตูหรือป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในโลกของฟุตบอลจริงๆ ความสามารถในการรับรู้เชิงพื้นที่เป็นสิ่งที่นักเตะมืออาชีพหลายคนมี โดยผู้เล่นที่มีทักษะสูงจะสามารถคาดเดาการเคลื่อนไหวของเพื่อนร่วมทีมและคู่แข่งล่วงหน้าได้ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างโอกาสในการทำลายแผนของฝ่ายตรงข้าม Meta Vision ใน Blue Lock จึงเป็นการนำเสนอแนวคิดของการมองเห็นเชิงกลยุทธ์ในรูปแบบที่เข้มข้นและน่าตื่นเต้นในโลกของกีฬา
指導、さっきまで自陣にいたのに。でも、あの体勢じゃ読めるぞ、その局面、その未来。指導の動きに連動しろ。ここだろ。
ความสามารถที่สามที่เราจะพูดถึงคือความยืดหยุ่นในการเล่น adaptability ซึ่งเป็นความสามารถในการปรับตัวในสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากับกลยุทธ์ใหม่จากฝ่ายตรงข้ามหรือทีมคู่แข่งที่มีการป้องกันที่แน่นหนา อิซากิมักจะหาวิธีในการปรับตัววิธีการเล่นของเขาเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์อยู่เสมอ ความสามารถนี้ทำให้เขาต่อสู้ได้ทั้งในแบบสถานการณ์ที่ต้องเล่นเป็นทีม หรือสถานการณ์เล่นเดี่ยว ยกตัวอย่างเช่น การที่เขานั้นสามารถปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีม ที่มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันไป เช่น นางิ หรือ บาจิระ ความยืดหยุ่นในการเล่นหรือ adaptability เป็นทักษะสำคัญในกีฬาและเกมต่างๆ ที่ผู้เล่นสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแผนกลยุทธ์ตามความจำเป็น การรับมือกับคู่ต่อสู้ที่มีรูปแบบการเล่นที่แตกต่างกัน หรือการแก้ไขสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปตามที่คาดในสนาม ในบริบทของฟุตบอล การมีความยืดหยุ่นก็สามารถแสดงออกได้หลายวิธี เช่น การปรับเปลี่ยนตำแหน่ง ผู้เล่นที่มีความยืดหยุ่นมักจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือบทบาทของตัวเองในทีม เช่น จากผู้เล่นที่เล่นแนวรับเป็นเป็นแนวรุก หรือตำแหน่งของกองกลางต้องเปลี่ยนบทบาทเป็นกองหน้าตามสถานการณ์ในเกม สอง การปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ ในสถานการณ์ที่เกมไม่เป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้ เช่นถูกนำคะแนน ผู้เล่นที่มีความยืดหยุ่นในการปรับตัว หรือปรับเปลี่ยนการเคลื่อนไหวหรือสไตล์การเล่นให้สอดคล้องกับแผนใหม่ที่โค้ชวางไว้ การรับมือกับรูปแบบการโจมตีของฝ่ายตรงข้าม การอ่านเกมและการตัดสินใจ ผู้เล่นที่สามารถอ่านเกมและปรับตัวได้ดีจะตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วในสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลง เช่น การเคลื่อนไหวไปในช่องว่างที่ไม่คาดคิด หรือการเปลี่ยนทิศทางของลูกส่ง หรือการเปลี่ยนแปลงทิศทางการวิ่งที่เพื่อทำประตู ในอนิเมะเรื่อง Blue Lock ความยืดหยุ่นนี้ถือเป็นทักษะสำคัญของผู้เล่น เนื่องจากเกมฟุตบอลในเรื่องเน้นไปทางความสามารถในการเอาชนะและคิดหากลยุทธ์ที่แตกต่างกันให้กับทีม การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ของคู่แข่ง จึงเป็นปัจจัยสำคัญในการเอาชนะการแข่งขัน
指導の動きを利用してキーパーから自分のモーションが見えない瞬間を狙ったブラインドシュート。ダメだ、全然俺自身がゲームに入れてない。
การเคลื่อนไหวและการยิงประตู อีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญของอิซากิคือการเคลื่อนไหวโดยไม่มีลูกบอล และการหาช่องว่างในการยิงประตู ความสามารถในการหาช่องว่างในการเข้าไปในตำแหน่งที่ดีที่สุดเพื่อทำประตู ทำให้อิซากินั้นเป็นผู้เล่นที่มีความอันตรายอย่างมากในสนาม ไม่ใช่ในการหาตำแหน่งที่ดีอย่างเดียว แต่เขายังสามารถเคลื่อนไหวเพื่อทำให้คู่แข่งนั้นเสียการป้องกัน การยิงประตูของอิซากินั้นมีความแม่นยำและเฉียบคมมากยิ่งขึ้น เมื่อเขาได้รับการฝึกฝน และผ่านการแข่งขันที่มีความท้าทายอย่างมากมาย สิ่งนี้ทำให้เขากลายเป็นตัวอันตรายในแนวรุก และยิ่งทำให้เขานั้นมีโอกาสในการเป็นกองหน้าที่โดดเด่นมากยิ่งขึ้น
ちぎり。あいつらの攻撃の形に新しい選択肢を示して自分の存在を見。
ห้า การเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้อิซากินั้นโดดเด่นคือความมุ่งมั่นในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลว ความสำเร็จ เขาไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้จากการแข่งทุกๆครั้ง และปรับปรุงทั้งทักษะ ทางเทคนิค และสภาพจิตใจของเขาให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือการที่เขาไม่ยอมแพ้ในสถานการณ์ที่เหมือนจะแพ้ และสามารถกลับมาชนะได้ในทุกๆครั้ง ความสามารถในการปรับตัวและพัฒนาตัวเองนี้เป็นจุดสำคัญที่ทำให้เขานั้นก้าวเป็นสู่ระดับท็อปในการแข่งขัน สรุปจากความสามารถทั้งหมดที่เราได้พูดถึงจะเห็นได้ว่าอิซากิ โยอิจินั้นไม่ได้เป็นผู้เล่นที่มีแค่ทักษะที่ดีอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์และปรับตัว และยังมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอย่างตลอดเวลา และทุกคนคิดเห็นว่าอย่างไงบ้างครับสำหรับพลังของอิซากิ คิดว่าเขาสามารถเป็นกองหน้าที่เก่งที่สุดได้หรือไม่ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างและพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าเกิดคุณชอบการวิเคราะห์แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ